เดี๋ยวนับคราดเหล็กอันนี้ให้ดูนะครับว่ามีกี่ฟัน 1 2 3 4 5 6 7 7 ฟัน แต่วันนี้คุณหนึ่งสั่งคราดเหล็กมาใหม่ครับแต่เป็นขนาด 5 ฟันเดี๋ยวเรามาดูว่าทางร้านอ่ะเขาส่งมาให้นะครับตรงปกไหมนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับต้องบอกก่อนว่าคราดเหล็กพวกนี้เอาไว้สำหรับถากหญ้านะครับ พรวนดินนะบอกเลยว่าใช้งานได้ดีคุณหนึ่งอ่ะสั่งมาใช้ไปแล้วตอนนั้นน่ะใช้แบบ7ฟันก็ถือว่าใช้ดีนะแต่อยากลองแบบขนาดเล็กดูนะครับว่าถ้าสั่งแบบ5ฟันเนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ดีนะครับเหมือน7ฟันไหมคุณหนึ่งอ่ะได้สั่งมาเป็นแบบคาดเหล็กที่มาพร้อมกับด้ามอยู่แล้วนะครับใส่พวกกระดาษนะครับมาอย่างนี้เลยนะมาแกะไปดูข้างในกันทุกคนว่าด้านในนะครับจะมี5ฟันอย่างที่คุณหนึ่งได้สั่งมาไหมตรงปกไหมนะฮะถ้าตรงปกสั่งมาได้เลยนี่มาแล้วทุกคน แพ็คอะไรจะแน่นหนาดีขนาดนี้กะไม่ให้ใช้เลยหรือไงนะนี่นะครับเขาใส่พวกยางนี่มาด้วยนะนี่มาจาก แหลมๆอย่างนี้เลยนะทุกคน1 2 3 4 5 5ฟันทุกคนเวลาใส่คุณหนึ่งก็จะใช้งานอย่างนี้เลยครับใส่เข้าไปเลยนะ ใช้แล้วก็ตอก สำหรับใครที่ตามหาคราดฟันใหญ่นะครับอันนี้เป็นขนาด5ฟันนะสามารถใช้งานนะครับกับพื้นที่นะดินแบบร่วนๆเงี้ยทำให้การพรวนดินของเราเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็สามารถดึงหญ้านะครับขึ้นมาได้ด้วยนะแต่ถ้าใครสงสัยนะครับใช้สำหรับการตัดหญ้าเนี่ยได้ไหมฝากกดติดตามคุณหนึ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเฉลยกันทุกคนให้พิมพ์ว่าอยากดูนะครับเข้ามานะสำหรับใครที่สนใจไม่มีการในคลิปให้กดติดตามคุณหนึ่งไว้แล้วทักข้อความมาเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดทั้งหมดไปให้นะครับ